การได้ฟังเทศน์ฟังธรรมตามโอกาส และการได้สนทนาธรรมตามโอกาส เป็นมงคลอย่างยิ่ง คำว่ามงคลนี้ก็หมายถึงความสุขความเจริญของจิตใจ เพราะว่าเมื่อเราได้ยินได้ฟังธรรม ได้สนทนาธรรม เราก็จะได้ยินเรื่องราวต่างๆของธรรม อานิสงส์ของการฟังธรรมก็มีถึงห้าประการด้วยกัน คือหนึ่งจะได้ยินได้ฟังธรรม ที่ไม่เคยได้ยินได้ฟังมาก่อน สอง ธรรมที่เคยได้ยินได้ฟังแล้ว พอได้ฟังซ้ำอีก ก็จะเกิดความเข้าใจดีขึ้นไปตามลำดับ สาม จะกำจัดความลังเลสงสัยต่างๆ ให้หมดสิ้นไปได้ สี่ จะทำให้เกิดปัญญาคือสัมมาทิฏฐิ ความรู้ตามความความรู้ ความรู้ชอบ ความเห็นชอบ ความรู้ตามหลักความเป็นจริง และห้า จะทำให้จิตใจสงบผ่องใส อันนี้เป็นประโยชน์ทางด้านจิตใจ เพราะว่าจิตใจของเรานี้เราบางทีเราก็ไม่รู้จักว่าเราเป็นอะไร เราเป็นใครกันแน่ ถ้าเราไม่ได้ยินได้ฟังธรรม เราก็จะคิดว่าร่างกายนี้เป็นเรากัน เพราะว่าเรามองไม่เห็นตัวเราเอง เพราะตัวเราเองนี้มันเป็น มันไม่มีรูปร่างหน้าตา เหมือนกับร่างกาย ตัวเราคือธาตุรู้ หรือ หรือจิตใจ หรือดวงวิญญาณ เวลาที่มาได้ร่างกายเป็นเครื่องมือ เป็นผู้รับใช้ เราก็เรียกเราว่าเราเป็นจิตใจ ผู้รู้ผู้คิด แต่ร่างกายตายไป เราอยู่ตามลำพัง เราก็กลายเป็นดวงวิญญาณไป ดวงวิญญาณก็ดี จิตใจก็ดี ความจริงมันก็เป็นธาตุรู้อย่างหนึ่ง เป็นธาตุที่มีอยู่ในโลกนี้ หกธาตุด้วยกัน คือมีธาตุดิน ธาตุน้ำ ธาตุลม ธาตุไฟ อากาศธาตุ และธาตุรู้
นั่ง
นี่คือเป็นของที่มีอยู่ เป็นอยู่
อืม
ไม่มีเกิด ไม่มีดับ
เนี่ย
แต่มีการมาปฏิสัมพันธ์กัน ก็ทำให้เกิดปรากฏเป็นสิ่งต่างๆในโลกนี้ขึ้นมา
ไม่ใช่แล้ว ที่ยูทูบ
ปรากฏเป็นดวงดาว ปรากฏเป็นดวงอาทิตย์ดวงจันทร์ เป็นปรากฏเป็นโลกขึ้นมา ของเรานี้ทำมาจากธาตุ